ไปดูนวัตกรรมใหม่ๆไปดูเรื่องราวของหุ่นยนต์กันหน่อย
โอ้ยน้ำลาย
สคริปต์เปียกหมดแล้วขอเปลี่ยนได้ไหม
ไม่ได้ทำไมหุ่นยนต์ทำไม
โอ้โหเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาหุ่นยนต์แหมสามารถทำอะไรได้หลายอย่างแทนคนแล้วล่ะเนี่ยดูสิเดี๋ยวต่อไปก็จะเอาใบตองออกไปแล้วเอาหุ่นยนต์มาอ่านข่าวแทน
เอา หุ่นยนต์ตัวนี้
หุ่นยนต์พูดแบบดิฉันไม่ได้นะ
นี่ สวยไม่เท่านี้ด้วย
มัดจุกไม่ได้ด้วย
มัดจุกเลย ทีเด็ดอยู่ที่จุกนี่แหละเอาล่ะไป่ดูเรื่องของหุ่นยนต์นะครับโอ้โหเขาบอกว่าสามารถผสมยาเนี่ยได้อย่างแม่นยำ
ใช ค่ะ
หุ่นยนต์ตัวนี้อยู่ที่ไหนนะครับอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกที่โรงพยาบาลพุทธชินราชโอ้โห บอกเลยนะครับว่ามัน ผสมยาได้แม่นยำ 100% และที่
ค่ะ
โอ้
สำคัญราคาของมันนะครับโอ้โหแพงมาก100
ค่ะ
ล้านบาทอะ
โอ้ตายแล้วก็ต้องแพงแหละถ้าจะแม่นยำขนาดนี้นะ
แล้วก็เป็นหุ่นยนต์ชนิดแรกนะครับที่นำมาใช้ในประเทศไทยในการผสมยาแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นการผสมยาเคมีเพื่อใช้รักษาโรคมะเร็งแก่ผู้ป่วยโดยเจ้าโรบอทผสมยานะครับเป็นหุ่นยนต์เครื่องแรกนั่นแหละอย่างที่บอกมานำมาใช้ในประเทศไทยแล้วก็ไปใช้ที่โรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ค่ะ
หัวหน้างานผลิตกลุ่มงานเภสัชกรรมโรงงานขอไปกับโรงพยาบาลพุทธชินราชบอกว่าจะเริ่มใช้หุ่นยนต์ผสมยาตั้งแต่เดือนสิงหาคมนี้เป็นต้นไปโดยทางโรงพยาบาลพุทธชินราชนะครับเป็นโรงพยาบาลศูนย์ที่รับผู้ป่วยโรคมะเร็งเข้ามาทำการรักษาซึ่งทุกวันนะจะต้องใช้บุคลากรในการผสมยาจึงมองว่าเสียบุคลากรในการบริหารงานด้านอื่นจะดีกว่านำมาทำด้านนี้เยอะจนเกินไปดังนั้นก็นำเจ้าโรบอทผสมยาเนี่ยมาใช้งานแทนคนพบว่าก็ช่วยให้บุคลากรนะครับสามารถไปปฏิบัติงานด้านอื่นได้แทนแถมเจ้าโรบอทผสมยานั้นยังมีความแม่นยำอย่างมากจึงช่วยลดความเสี่ยงในการผสมยาผิดปริมาณอีกด้วยแหละครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนะครับผู้ป่วยมะเร็งที่ on case อยู่แล้วครับมีการผสมเฉลี่ยเนี่ยวันหนึ่งประมาณ120 เคสต่อวันโดยเฉลี่ยนะครับซึ่งบางวันอาจจะสูงขึ้นไปถึง200 เคสต่อวันครับซึ่งปริมาณผู้ป่วยเยอะขนาดนี้เนี่ย มีปัญหาเรื่องของบุคลากรไม่เพียงพอครับแล้วก็เมื่อภาระงานที่โหลดมากขึ้นเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องความถูกต้องแม่นยำที่อาจจะลดลงไปได้ครับ ใช้บุคลากรมากเกินในการใช้งานมากเกินไปก็ทำให้ มีการล้าหรือมีเรื่องของสุขภาพที่อ่อนด้อยลงไปตามวัยได้ครับโดยที่ robot เนี่ยก็จะเริ่มเข้ามาทดแทนบางส่วนครับ
แหมเป็นไอเดียที่ดีหนึ่งไอเดียนะครับนำหุ่นยนต์มาใช้งานแทนคนในลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการผสมยาที่มันได้ตามสูตร
ค่ะ ค่ะ
100% เลยและนอกจากนี้โรงพยาบาลพุทธชินราชยังเตรียมที่จะกระจายให้เป็นศูนย์กระจายยาเคมีภัณฑ์รักษาโรคมะเร็งให้กับโรงพยาบาลภูมิภาคโดยรอบรวมถึงโรงพยาบาลเอกชนอีกด้วยนะครับ
ค่ะ
สำหรับเจ้าเครื่องนี้นะครับเจ้าเครื่อง HEALTH ROBOTICS นี่
ฮะ ขออีกครั้งหนึ่งค่ะ
HEALTH ROBOTICS ปากเป็นอะไรเนี่ย
ค่ะคุณชนะ
พยายามให้ได้สำเนียงแบบเขานี่เขาบอกว่ามูลค่าของมันเนี่ย
พยายามแล้วใช่ไหม ค่ะ
100 ล้านบาทนะครับ
โอ
โอ้
ไม่ใช่
ก็อย่าง
้ย
ถูกๆนะ
ว่า
มูลค่านี่มันมากกว่าคุณชนะอีกเนาะ
คุณชนะสักกี่สิบล้านตัวเนี่ยถึงจะได้ราคา
คุณดูไม่มีคุณค่าไปเลย
คุณชนะคุณก็อย่าไปเปรียบเทียบกับของประดิษฐ์แบบนั้น
เอ
มันเปรียบเทียบกันไม่ได้คุณค่ามันคนละอย่างกันคนละหน้าที่การงานกัน
อ ใช่ เพราะว่าเขาเนี่ยมีค่ามากกว่า
เปรียบเทียบเป็นตัวเงินที่แพงเนี่ย
ยิ่งไปเปรียบเทียบเนี่ยผมยิ่งรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ
โอ้ ห่วงเขาไม่ล้าน
ไม่มีใครแทนคุณชนะได้หรอกคุณชนะ
เดี๋ยวก็ล้านแล้ว
อุ้ย นะคะที่มันแพงก็เพราะว่ากว่ามันจะได้เป็น
เอาล่ะ
ใช่
นวัตกรรมเป็นหุ่น
ใช่
ๆแล้วก็ต้องแม่นยำมากเลยระบบควบคุมการสั่งงานของเขาด้วยอะค่ะ
ยนต์แบบนี้เนาะ
เขาเตรียมนะครับเอามาใช้ที่พิษณุโลกแล้วไหมแล้วก็จะย้ายแล้วก็ไปเตรียมขยายต่อไปให้กับที่จังหวัดสงขลาแล้วก็เป็นโรงพยาบาลหาดใหญ่นั่นเองลำดับต่อไปที่จะนำไปใช้นะครับ
อืม ค่ะ